สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ดตักกศิลาในรายการโหลาหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราาชาแนลรู้จริงเรื่องดวงวันนี้เป็นวัน,วนพฤหัสบดีที่22ตุลาคม2563ตรงกับขึ้น6กข้ามเดือน12ปีชวดเราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาจะมีด้วยกันสามช่วงเวลา ช่วงเวลาที่1เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาช่วงเวลาที่2เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23านาฬิกาช่วงเวลาที่สาเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสนาฬิกาถึง4นาฬิกาเราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยการหกหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขห้าหมายเลขสี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขหกหมายเลข 1, เจ็ดและหมายเลขสามเป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่ง ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียท่านสามารถนำตั้หกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่คู่แรกห้าสี่ห้าหกและห้าเจ็ดเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่ง ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลายี่บสองนาฬิกาถึงยี่บสามนาฬิกาจะมีด้วยกันหกหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลขสองหมายเลขแปดหมายเลขเจ็ด หมายเลขศูนหมายเลขหและหมายเลขสเป็น6ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอองิตษเยอรมันรัสเซียในเวลายี่บสองนาฬิกาถึงยี่บสามนาฬิกาท่านสามารถน6ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3ามคู่ คู่แรก28 27และสองหเป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3มช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3ามนาฬิกาถึง4ี่นาฬิกาจะมีด้วยการ5้หมายเลขหมายเลขแรก หมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหกหมายเลขสามหมายเลขแปดเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสารัฐอนมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาท่านสามารถนำต้องห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่คู่แรกสี่ห้าและสี่สามเป็นสองคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลาซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่าง ให้ท่านนําไปคัดเลขในช่วงวนั้นให้อีกด้วยสถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหรา,าศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอ,อ,อีกหลายแขนงและยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนําโชคฟรีเพื่อท่านนําไปหาเลขเด่นประจําวันกับรหัส atm ได้ด้วยตัวท่านเองและทั้งผมได้เปิดสอนวิชาโหรลาหาหุ้นเป็นคาดวิเศษเพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนําไปหาเลขเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลื่อชั้นสูงโดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาหลาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับและท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลฟ์ฟรีไม่มีค่า,าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดซัสไคร เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพากำลังมาคิปหน้าสวัสดีครับ